แล้วร้านเนี้ยมันมันเป็นไอเดียใหม่ ๆ ที่แบบไม่มีใครเคยทำแล้วไม่มีใครกล้าทำแต่อ้อเนี่ยมันพิสดารมันแปลก เพราะเราเคยทำร้านอาหารมาข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงก็ขายดีแต่อ้อเบื่อ
จากก๋วยเตี๋ยวนี่มันคืออะไรฮะ
มันคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งที่ใส่มันกุ้ง มันกุ้งเป็นกิโลกิโลใส่ลงไปในหม้อเนี่ยค่ะ
ความสวยงาม
สโลแกนที่ร้านก็บอกแล้ว
เดี๋ยวนี้ร้านมีสโลแกนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะสโลแกนคืออะไรฮะ
อร่อยปากอร่อยตาแม่ค้าสวย
ว้าว
แล้วรายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ
เอาเป็นต่อวันได้ไหมคะ วันละแปดหมื่นบาท
ธุรกิจของเราในวันนี้บอกได้เลยครับว่าใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องถูกใจแน่นอนเพราะก๋วยเตี๋ยวต้มยำของที่นี่ไม่ใช่ต้มยำธรรมดาแต่เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นที่มีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่บวกกับสูตรเด็ดในการทำน้ำต้มยำที่มีมันกุ้งแท้ๆผสมอยู่ทำให้ใครต่อใครต่างติดใจในรสชาติของก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นของที่นี่จนสามารถสร้างยอดขายได้มากถึง แปดหมื่น บาทต่อวันโอ้อะไรมันจะขายดีขนาดนั้นเขาทำได้อย่างไรกันแถมยังตั้งอยู่ในซอยเล็กๆอย่างเพชรบุรีซอยห้าอีกด้วยร้านนี้มีชื่อว่าร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้คาดการไว้ว่าธุรกิจก๋วยเตี๋ยวในไทยจะมีมูลค่าตลาดประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นจะสามารถตีแตกและติดหนึ่งในแปดสุดยอด SME ได้หรือไม่ เพราะอันดับทั้งแปดตอนนี้เบียดเสียดคู่คี่กันอย่างมากเลยทีเดียวนำโด่งมาด้วย Ross Antique ในอันดับหนึ่งกับคะแนน แปดสิบจุดห้าศูนย์ คะแนนตามติดติดมาด้วย The Remaker กับ แปดสิบจุดสามสาม คะแนนเฉียดกันเพียงแค่จุดทศนิยมเท่านั้นและอันดับสามกับน้ำมันมะพร้าว Ugly Life เจ็ดสิบแปดจุดแปดสาม คะแนน อันดับสี่ร่วมนั่นก็คือโก๊ะข้าวมันไก่ของคุณโกติและมี ไอ คิว สถาบันกวดวิชาของคุณบ๊อบนัททีที่ได้ เจ็ดสิบสามจุดสามสาม คะแนนเท่ากัน อันดับหก เจ็ดสิบสาม คะแนนเต็มกับโคขุนคุณทองโดยคุณเปิ้ลนาครศิลาชัยและผู้มาใหม่อย่างมาดามฟลามิงโกรองเท้าที่คุณออกแบบเองได้ เจ็ดสิบสองจุดแปดสาม คะแนนและปิดท้ายกันที่ เค บี Rabbit ฟาร์มกระต่ายสายพันธุ์แท้กับ เจ็ดสิบสองจุดหกหก คะแนนแล้วใครจะได้เป็นสุดยอดธุรกิจ SME แห่งปีต้องมาลุ้นกันครับ
อ้าวสามท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
คนไหนพี่อ้อครับ
ทุกคนนะคะ
ออน
คนนี้นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ใช่แม่ค้าแล้วนี่
แม่ค้าค่ะ
ฮะนี่มันนางงามหรือเปล่าฮะ เออสวยสดงดงามเลยคนนี้พี่อ้อแล้วคนนี้พี่อะไรล่ะฮะ
พี่รถค่ะ
พี่รถเป็นอะไรกับพี่อ้อครับ
น้องสาวค่ะ
อ๋อเป็นน้องสาวกันเลยแล้วแล้วนั่นพี่อะไรฮะ
พี่เอครับ
พี่เอเป็นอะไรกับพี่อ้อกับพี่พี่รถฮะ
เป็นลูกจ้างพี่อ้อครับ
<laughs> ก็เป็นสามี
ค่ะ
นี่คือสามท่านที่รวมพลังเป็นร้านพี่อ้อนี้
ค่ะ
เราอธิบายความมาชัดๆเลยว่าเมนูของเรามันคืออะไร
อันนี้อ้อจะอธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วบ้านอ้อเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ ขายอยู่แล้ว
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วขายมา
อ่ะก๋วยเตี๋ยวอะไรล่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเนี่ยขาย
ทั่วๆไป
ขายมาสี่สิบปีแล้ว
อืม
แล้ว
เออแถวไหนแถวไหน
เพชรบุรีซอยห้าค่ะ
อ๋อที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีอยู่ที่เพชรบุรีซอยห้าครับ เพราะแรกเริ่มเดิมทีพี่อ้อเขาช่วยคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วครับแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำธรรมดาซึ่งก็ถือว่าขายดีเช่นกันครับ ด้วยความที่พี่อ้อคิดอยากจะขยายร้านและอยากเพิ่มเมนูใหม่ๆแต่ร้านคุณแม่พี่อ้อนั้นไม่เอื้ออำนวยต่อการเพิ่มเติมขยับขยายพี่อ้อเลยคิดแผนใหม่ทำการเปิดอีกร้านไปเลยดีกว่า โดยได้ที่ตั้งร้านอยู่ในซอยเดียวกันไม่ไกลจากร้านเดิมห่างเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นซึ่งอยู่ระหว่างเพชรบุรีซอยห้าและซอยเจ็ด แม้จะได้ที่ตั้งร้านแล้วแต่พี่อ้อก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรนั่นเองครับ
ก็เลยย้ายเข้ามาซอยใกล้ๆคือซอยถัดไปซึ่งเขาเรียกว่าซอยปราบเซียน คือร้านซอยนั้นเนี่ยคือไม่มีอะไรขายเลยพอตอนเที่ยงก็ไม่มีคนเดิน
เข้าลึกเข้าไปอีก
ลึก
โอกาสที่คนจะเข้ามาถึงข้างในเนี่ยโดนร้านอื่นดักหมดละ
ไม่มีมันมันมันเหมาะสำหรับการนั่งสมาธิหรือว่าการแบบ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เวลา เอ
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ
อ เออเดี๋ยวไม่รู้เลยจะขายอะไร
อ่า
ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องขายอะไรใหม่ๆเพราะว่าขายอะไรที่คนในซอยไม่มี
ทำไมไม่ทำแบบของคุณแม่เพราะอะไร
เพราะแม่ขายดีอยู่แล้วนั้นคนก็หนีมากินห้องแอร์หมดสิ
อ๋อเออเอาเลยทำใหม่ซะดีกว่าจะหาลูกใหม่
ของพี่อ้อทำห้องแอร์ของแม่จะไม่มีแอร์
ใช่
อ่าโอเค
ของอ้อจะเพิ่มเพิ่มโต๊ะมากขึ้นจากของเดิมของแม่เนี่ยมีแค่สิบโต๊ะอ้อเพิ่มมาทีห้าสิบโต๊ะเลยทำใหม่
ทำใหม่ อ่า
คือตอนที่เรามาตั้งครั้งแรกเนี่ยเรา ค่อนข้างจะกำหนดลูกค้ากลุ่มลูกค้าค่อนข้างชัดเจนก็คือวัยรุ่นนะฮะแล้วก็มานึกถึงว่าเมนูอะไรที่จะเป็นครองใจวัยรุ่นตรงนี้จริงๆแล้วเราก็ลองดูสำรวจดูตลาดแล้วก็ดูจาก
ครับ
ขออนุญาตเอ่ยว่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะซึ่งค่อนข้างจะออกมาต้มยำค่อนข้างเยอะ ก็มาพัฒนาให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะฮะแล้วก็
อืม
เราก็มองว่าถ้าเราจะขายแต่อาหารอย่างเดียวคงไม่ได้นะฮะเราก็เลยต้องขายทั้งอาหารทั้งสถานที่ทั้งการบริการทั้งราคาและคุณภาพด้วย
โอ้นี่ดูการตลาดก่อนเลยนะดูลูกกลุ่มลูกค้าเลยนะ
ครับผมใช่ครับ ทุกอย่างจะต้องมาประกอบประกอบกัน
แล้วเอาอาหารยอดนิยม
ใช่ครับ
แล้วมาประยุกต์ออกมาเป็นความสดของเส้นก๋วยเตี๋ยวและกุ้ง
คุณภาพของของของวัตถุดิบที่ดีนะ
อยากจะดึงลูกค้าให้เข้ามาสนใจร้านเรา ถ้าเราใช้กุ้งตัวเล็กๆเนี่ยไม่มีใครสนใจแล้วเราหรอก
อืม
เราต้องอะไรที่มันเด่นพิเศษกว่าคนอื่น ก็น้ำข้นอ่ะอ้อเคยเห็นไปกินที่ภัตตาคารตามร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งแต่ว่ามันจะแพง
อืม
จานนึงเนี่ยมันก็จะร้อยร้อยบาทขึ้น
ไอ้ตัวกุ้งใหญ่ยักษ์เนี่ยนะ
ใช่มันก็จะร้อยบาทขึ้นเอ๊ะแต่ถ้าเราไปทำแล้วเราขายสี่สิบบาทเนี่ย คนจะกินไหมเนาะ
อ่านี่คือจุดคิดนะอ่าเราจะเอาของดีแต่ราคาที่คน
อืม
ทั่วไปกินได้แต่ยังมีคุณภาพเป็นน้ำข้นเป็นกุ้งใหญ่ๆด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ราคาราคาสมสมเหตุสมผล
อืม สุดท้ายเราเรียกมันว่าอะไรเมนูนี้
ต้มยำน้ำข้น
อืมเป็นเมนูที่เกิดจากการสำรวจตลาดอย่างแท้จริงครับเพราะที่มาของร้านพี่อ้อนั้นเกิดจากการที่พี่อ้อวางแผนทางการตลาดว่ากลุ่มเป้าหมายของร้านจะต้องเป็นวัยรุ่นเพราะบริเวณนั้นมีมหาวิทยาลัยและอยู่ใกล้สยามพอได้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่นก็เลยมาคิดต่อว่าวัยรุ่นชอบทานอะไรมากที่สุดซึ่งส่วนใหญ่มักชอบทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งพี่อ้อจึงคิดว่าถ้าทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยเครื่องต้มยำจริงๆก็น่าจะดีแต่ถ้าทำให้พิเศษขึ้นไปอีกด้วยการใช้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ใช้วัตถุดิบชั้นดีน่าจะสร้างความแตกต่างกับร้านอื่นได้เป็นอย่างมากจึงกลายเป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นของร้านพี่อ้อนั่นเองครับ
แต่อันนี้ไม่เหมือนกับต้มยำกุ้งที่อื่นๆมันคือยังไง
ใช่ค่ะมันคือต้มยำกุ้งที่ใส่มันกุ้ง
มันกุ้งเลย
ใช่ค่ะมันกุ้ง
อุ้ยมาแล้ว
ทำให้
สูงค่ะ
คนอายุสี่สิบกินไปนี่ไม่แดดิ้นข้างหน้าเลยนะฮะ
อาจารย์เขาก็บอกแล้วไงว่าขายวัยรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะเนี่ยโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
คือคุณมาคุณมาตอนสี่ทุ่มไม่ได้นะนั้นรุ่นดึก
ฮะ
มาตอนสี่ทุ่มไม่ได้นั้นรุ่นดึก
ทำไมฮะ
ไปรุ่นดึกไง
คุณจิ้ม คุณอยู่วงการตลกมากี่ปีแล้ว
อ่ะคุณจิ้มรับมุก
อ่า นี่ผมก็ดูอาจารย์มานานมานานแล้วฮะมีหลายคนบอกว่าอาจารย์แรงอาจารย์แรงจริงๆอาจารย์ใส่ดอกแรกเลยอ่ะ
ดอกแรกยังไม่รู้เลย
วัยรุ่นเขาเผาผลาญดีแต่นี่รุ่นดึกนะ
โอ้โหขาโหดเขาเปิดฉากจัดหนักแถมปล่อยมุกแต่เช้าเลยนะครับแต่ไม่ต้องเถียงกันว่าแล้วเราก็ไปชิมกันเลยดีกว่าครับว่ามันอร่อยขนาดไหน
ที่ร้านจะเป็นกระมังหรือกระมังใช่
เป็นเป็นหม้อใหญ่กว่านี้ค่ะ
เป็นแบบนี้เลยเป็นหม้อใหญ่อย่างนี้เลยแล้วก็เป็นข้นๆอย่างนี้เลย
ทำวันหนึ่งหลายหม้อมาก
แหมมันน่ากินจริงๆครับ
ส่วนผสมเป็นความลับไหมบอกได้ไหม
อ้อขายกุ้งจำนวนมากเพราะฉะนั้นอ้อต้มกุ้งเจ็ดสิบถึงแปดสิบโล
โอ้
ใช่ค่ะต้มกุ้งเสร็จน้ำต้มกุ้งเนี่ยมันจะหวาน
โอ้ปกติก็จะน้ำอะไรกระดูกน้ำกระดูกหมูกระดูกไก่
กระดูกหมูกระดูกหมูนี้กระดูกกุ้ง
ใช่กระดูกหมูกระดูกไก่ใช่ค่ะเป็นน้ำ
อันนี้กุ้งเลย ไปต้มเลย
ก็ออกมาเป็นน้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่มันกุ้งเพิ่มลงไป
หรือตัวมันกุ้งเขาอีก
กว่าจะได้ต้มยำน้ำข้นรสเด็ดสูตรลับเฉพาะนี่ก็ต้องต้มกุ้งกันถึง เจ็ดแปดสิบ กิโลเลยแหละครับแถมยังต้องใส่มันกุ้งเพิ่มอีกด้วยเรียกได้ว่าสูตรนี่ผ่านการทดลองโดยพี่อ้อเองเลยครับ
วัยรุ่นเนี่ยกินมาม่าต้มยำกุ้งแบบที่คุณเห็นในซองเนี่ยวันนี้เรามาให้เห็นสี่สิบบาท
ใช่แล้วล่ะครับอาจารย์แค่สี่สิบบาทเท่านั้นแต่นอกจากกุ้งแล้วอาจารย์ยังสามารถเลือกใส่หมูไก่ไข่ต้มและอื่นๆได้อีกด้วยครับ
แล้ว
ไข่แบบนี้ไม่เคยทานอร่อยมาก
โอ้โหอร่อยโดนใจนางฟ้าของเราเต็มๆครับแถมขาโหดนี่ยังกระซวกไม่เลี้ยงอีกด้วยท่าทางจะโดนเหมือนกันครับ แต่กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของร้านนี้ก็ต้องวัยรุ่นแบบนี้แหละครับ
รูปร่างจะ ว้า
คือรสชาติมันกลมกล่อม แล้วก็กุ้งตัวใหญ่มาก
มีข้าวมีอะไรขายด้วยไหม
อ่ามีเมนูข้าวด้วยใช่ไหม
มี มีเมนูข้าวด้วยครับ
ข้าวขายดีมาก
โอ้โหยังมีเมนูข้าวอีกเลยเนี่ย
เราเรียกเขาว่าอะไรข้าว
ข้าวกุ้งซอสมันกุ้งค่ะ
ดูสิครับท่านผู้ชมราดซอสมันกุ้งลงบนตัวกุ้งกันแบบนี้ <laughs> มันน่าอร่อยจริงๆนี่แหละครับคือข้าวราดซอสมันกุ้งสูตรเด็ดของที่นี่เขาครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นและข้าวราดซอสมันกุ้งแล้วร้านพี่อ้อเขายังมีข้าวราดซอสมันปูที่ใช้มันปูแท้ๆอร่อยไม่แพ้กันเลยทีเดียว หรือจะเป็นข้าวไข่ข้นราดซอสมันปู <laughs> จานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่มีลูกค้าสั่งกันเยอะทีเดียวไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับร้านพี่อ้อเขายังมีเมนูอร่อยอีกหลากหลายเมนูให้เลือกลิ้มลองกันอีกมากมายเลยครับ
ค่าวัตถุดิบเนี่ยตกเข้าไปชามเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมเรียนนี้ดีกว่าครับว่าจริงๆแล้ว margin ของตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่เยอะ ไม่เหมือนอาหารทั่วๆไป
เพราะเครื่องมันเยอะเกิน
ต้นทุนมันค่อนข้างสูงแต่เราอาศัยที่เรามีของข้างๆเนี่ยฮะ
อ๋อมาได้ตัวอื่น
จะจะมาได้ margin จากตัวอื่นไป
อืมกำไรส่วนใหญ่ของที่ร้านมาจากการขายของทานเล่นเหล่านี้นั่นเองครับเพราะถือเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยสุดฮิตที่ใครๆก็ต้องสั่งอย่างปอเปี๊ยะห่อแฮมชีสปอเปี๊ยะกุ้ง หรือขลุ่ยปู <laughs> ก็อร่อยเด็ดไม่แพ้เมนูหลักเลยทีเดียวแถมยังขายดีอีกต่างหาก จะเห็นได้ว่าพี่อ้อเขามีวิธีการบริหารต้นทุนได้เป็นอย่างดีด้วยการสร้างสรรค์เมนูต่างๆจากวัตถุดิบเพียงไม่กี่ชนิดแต่ใช้ได้อย่างคุ้มค่าเกิดเป็นเมนูใหม่ๆขึ้นมามากมายเลยล่ะครับ
ระหว่างข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอะไรขายดีกว่ากันครับ
อะไรขายดีกว่ากันระหว่างข้าวหน้า แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหน้าต่าง
ต้องตอบเลยนะคะว่าทุกทั้งสองอย่างขายเท่ากัน
ๆพอๆกันพอๆกัน
ขอโทษถามในแง่ของรายได้ สมมติถ้าจะเทียบจำนวนจานระหว่างข้าวกับก๋วยเตี๋ยวก็ห้าสิบห้าสิบ
เอ่อก๋วยเตี๋ยวจะมากกว่านิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
เพราะว่าจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวเรามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ค่ะก็คือสมมติ
น้ำธรรมดาด้วยก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบของเราก็ขายดี
ตอนเช้ามาเนี่ยเราจะมีออเดอร์ของโรงพยาบาล
ธนาคารบริษัท
บริษัท
มหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่จะมีสัมมนาที่ไหนหรือว่าเขาที่มีประชุมอะไรเขาจะเขาจะโทรมาสั่งเรา
อ๋อเป็นเป็นต่างหากอีกด้วยนะเนี่ย
นอกจากจะอร่อยที่ร้านแล้วพี่อ้อเขายังมีบริการ Delivery ส่งความอร่อยถึงบ้านอีกด้วยซึ่งหากใครอยากทานแต่ไม่สะดวกเดินทางก็โทรสั่งได้เลยเสียค่าจัดส่งตามระยะทางครับ
แล้วของเราขายหมดทุกวันไหมฮะ
หมดทุกวันค่ะ
ทุกอย่างคือขายหมดไม่มีการเก็บ
ไม่มีการเก็บเหลือไม่ได้ค่ะทุกอย่างคือต้องทิ้งหมดค่ะ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสี่ทุ่ม
ครับ
เวลาเตรียมวัตถุดิบใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงค่ะ
โอ้ไม่นานนะ
แต่แต่เมนูเราเยอะนะ
เออ
เยอะครับ
มันไม่ใช่แค่สองสามเมนูนะฟังดูเป็นสิบเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นร้อย
เราใช้
เป็นร้อย
ร้อยแล้วเราเราจะต้องใช้เวลาสองชั่วโมงเตรียม
ใช่ค่ะแต่อ้อดัดแปลงค่ะ อย่างหมูกรอบที่ร้านเนี่ยเราทำอยู่แล้วเราก็มีข้าวลาบหมูกรอบข้าวยำหมูกรอบข้าวหมูกรอบทอดกระเทียม
คือเตรียมของหลักๆไว้
คือของหลักๆมีอยู่เท่านั้น
แต่ว่าเราให้ลูกค้าคิดคิดเอาเองว่าเขาอยากทานอะไร
งั้นแสดงว่าหลักๆก็จะเป็นหมูกรอบกับกุ้ง
หมูเด้งปลาหมึก ปลา
อ๋อซึ่งมันเคียงอยู่แล้วเอาไปทำต่อต่อไปได้อีก
เอาไปเพิ่มต่อยอดให้มันเป็นอย่างอื่น
เป็นเมนูอื่น
แล้วก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นมาด้วย
อ้าวน้องน้องถามอีกยืนยืนดีกว่า
ผมอยากทราบว่าที่วัยรุ่นไปทานเนี่ยเพราะว่ารสชาติหรือว่าหน้าตากับรูปร่างของพี่เขา
ไอ้น้อง ถามได้ใจพี่จริงๆ
โอ้คุณน้องครับเล่นถามแบบนี้น้องคิดอะไรกับพี่อ้อเขาหรือเปล่าครับเนี่ย
สโลแกนที่ร้านก็
เดี๋ยวนี้ร้านมีสโลแกนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าสโลแกนคืออะไรฮะ
อร่อยปากอร่อยตาแม่ค้าสวย
ว้าว อร่อยปาก
อร่อย
ต้องมีอร่อยตาด้วย
อร่อยปาก
แม่ค้าสวย
อาหารอร่อย
อีกสิบปีทำไงเนี่ย
ยังสวยอยู่ครับ
แม่ค้าแม่ค้าสวย
ว่าว่ายังไงก็หลาน
คืออร่อยปากของเราคือคืออาหารอร่อยนะฮะอร่อยตาของเรานี่คือความจริงผมว่าผมผมเน้นที่การ presentation ของอาหารมากกว่าๆฮะแล้วก็ร้านด้วยนะฮะคือคือที่เห็นมานี่พอเอาเอาอาหารมาเสิร์ฟลูกค้าส่วนใหญ่จะหยิบ
อ๋อร้านอะไรต่าง
iPhone ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายกันตลอดเวลาถ่ายรูปอาหารไปแล้วก็ไปลง Facebook ของเขากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนส่วนแม่ค้าสวยนี่ไม่ต้องตอบอยู่แล้วนะ
คุณพิเชษคุณทำอะไรมาก่อนอ่ะ
ความจริงแล้วผมจบเศรษฐศาสตร์รุ่นเดียวคุณเหมียวนะฮะไม่ทราบคุณเหมียวจำได้
รุ่นเดียวกันโอ้
รหัสสองสี่เหรอ
รหัสสองสี่
ว่าคุณเหมียวหน้าตาไม่คุ้นเลยรุ่นเดียวกันนั่นเอง
อ่าวันพบญาติแล้วครับวันพบญาติ
เขาเขาจะมากันสามคนนี่
เขาไหนเขาไหน
คุณเหมียว
นี่คุณรู้ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณเหมียวมีเพื่อนสามคนเพื่อนซีฮะ
คุณเล็งไว้
เดี๋ยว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 เจอกันให้ไปรุ่นจับไปรุ่นจับ
สนใจเป็นพิเศษมากเกินไป
เออรู้ถึงหลังคนนั้นเดินไปเดินมาถามต่อไม่ได้อะไรอะไรอะไร
คือคือก็จะมีก็เหมียวใหม่มั่มสามคน
ใช่ใช่ใช่
มันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ภรรยารู้เรื่องไหม มาช่วยเป่าหูเร็ว
เฮ้ยภรรยาบอกเริ่มรู้วันนี้
เลิกแล้วปิดร้านห้าวันเคลียร์
เดี๋ยวบอกทีวี
กลับไปนะแหมเหมียวใหม่มั่มเหมือนนี้
ก็ไม่มีอะไรครับคือแกแกเป็นก็เหมือนนางฟ้าไงฮะก็เลยผมก็ได้แต่มองไงฮะ
อ้าว
แค่นั้นเอง ไม่มีอะไร
เป็นคำตอบแล้วล่ะว่ามีใจมีใจ
นี่บางมานี่ที่บาง
พี่บางครับพี่บางผมว่าพี่พอก่อนเด้อพี่อายุไปถึงไหนเกิดมีเรื่องขึ้นมาพี่บางเคลียร์เองนะครับ ผมว่าเราพักเรื่องนี้กันเถอะแล้วช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ